ร้านแล้วก็แช่น้ำเย็นมา
เรียกปลานะปลาเขาแพะใช่ไหม
ปลาแพะหนวดขาวครับผม
แพะหนวดขาวปลาเขาแพะเลยกู แพะหนวดขาว ระหว่างรอแพะหนวดขาวกรึบกันจ้ะ หวานเจี๊ยบ ดีเลิศ
เปิดประสบการณ์ใหม่ครั้งแรก
ใช่ก็โมจิโกะเขาถ่ายแหละเราก็เลยต้องตามเขาเราเป็น FC เขาแล้วก็ตามเขามา แต่เนี้ยใกล้บ้านด้วย <laughs> feel มันจะเหนือมากไอปลากระพงไหมอ่ะ
ไม่เหมือนครับไม่เหมือน
โอ้ ถ้าผมทำก็คงเละไปหมด <laughs> ปลาดิบไทยแบบรวมจ้านี่ซาซิมิมีอะไรมั่งเนี่ย ช่อนทะเล อันนี้สีทอง อันนี้ตะมะแก้ว สละ ว่าอะไรวะนี่วาฮู้
อะไรวะเนี่ย
<laughs> กระมงกระมังแก้ม
โอ้ปลา กระมงปะคะ
กระมง
ปลากระมง
อันนี้อะไร อีโต้มอน
อ๋อปลาอีโต้ที่มันเคยบินใส่หัวฉันอยู่
ไอที่เป็นทรงปลาอีโต้ น่านไง แดงลี มาลุยกันเอาตัวที่เรารู้จักก่อนช่อนทะเล
อืม
ช่อนทะเลเรากินบ่อย นี่ ดูความใส โอ้โห มาวาซาบิสักหน่อยวาซาบิสักหน่อย บาย จุ๊บจิ้ม ไม่มีกลิ่นเลย เนื้อเด้งมาก เคยเจอช่อนเลแล้วมันแบบมีกลิ่นอันนี้สด เอาแบบเพียวๆอีกหนึ่งชิ้น อร่อย นะ
เดี๋ยวมันเป็นก้อนเลยตะเกียบรู้สึก
สีทอง จิ้มโชยุไป
ปลาหาย อันนี้คือสีทอง
อร่อย ลองกินดูลองกินดู
อันนี้สีทองอันนี้อะไรอ่ะ
ตะบะแก้ว
ตะมะแก้ว
อ่ะแล้วเมื่อกี้เธอคีบอันนี้เป็นสีทอง
ตะมะแก้ว
สีทองตัวนี้
สีทองตัวนี้แต่มันใกล้ๆเคียงกับปลาช่อนเลยนะ
สีทองคืออันเนี้ยพี่แพรเอาไป
กุศลธรรมมากุศลาไม่ใช่
สีซะด้วย
รสชาติเหมือนกันหมดเลย
<laughs> อืม
แต่ไม่คาวเลย
ไม่ค่ะ
เนาะ ไม่ข่าว
รู้สึก แบบ
ปลาน้ำจืดมันกินอย่างนี้ไม่ได้
นี่
เออ
กระมงแก้มบาง
โอ้นี่แม่งเหมือนชั้นไขมันล้วนเลยนะ
คอลลาเจลนะ
พี่ใจถึงไหม
มันแทรกไหม
อันนี้อะไร
กระมงแก้มบาง มันมีความเคี้ยวแน่นๆแล้วก็มีไขมัน
สีกุลเหรออันนี้สีกุล
สละปลาสละ นี่ปลาสละ สละไซเดอร์ ไป พร้อม1 2แต่ปลาเขาสดเลย ไม่เหม็นไม่คาว สีกุล
แม่เรามาช่อนทะเล
ของย้อย
เนื้อเหมือนกันหมดเลยอะ
นี่คือเบสิก
เนาะใกล้เคียงกัน
มี เนี่ยตอนนี้เริ่มให้อันดับอันนี้นะต้นๆอยู่นะสีกุลเนี่ยแปลกแปลกเลยแปลกแต่อร่อยนะ ไม่จิ้มเลยอ่ะ อืม ชอบกลิ่นมัน
เป็นไงสะใภ้เวียงจันทร์ชอบบ่ แซ่บบ่
มันมีกลิ่นคล้ายๆลมควันนิดๆแต่จริงๆเขาไม่ได้ลมควันนะแต่มันมีกลิ่นตรงหนังมันอ่ะ
ใช่ อืม
อืมชอบ
กินแปลกกว่าหมู
นะ
แต่พวกเนี้ยเหมือนกันหมด
กินแปลกกว่าหมูไม่มันเป็นปลามันหมูอะไรอ่ะ
แปลกจมูก
อ๋อแปลกจมูกได้ยินแปลกหมู
แปลกจมูกแล้วดีพี่ชอบนะ
แต่สำหรับที่กินมาที่ชอบมินิ
อีโตมอน
อีโต้มอน
อีโตมอน
อีโต้มอน
อีโต้มอน
อืมอืม
รู้สึกว่าแบบ เนื้อมันแน่นๆแล้วเป็นกรุบ
อ๋อ
แต่ว่าไม่รู้จักหลาย
ๆอร่อย
ไม่รู้จัก
ตัวมากเลยนะ
แดงหลี
เนี่ยในถาดเนี้ยน้ำรู้จักอยู่แค่สองสามชนิดเอง
มีอะไรมั่ง
มีอีโต้มอนมีช่อนทะเล
ช่อนทะเลแน่นอนแหละรู้จัก กุสลาด
อีโต้
กระมง
ปลากระมง
สี
แล้วกุสลาดนี่
ไม่
กุสลาตีบอก
ไม่เคยกิน
อ๋อเหรอ
รู้จักอยู่สามอย่างเอง
แล้วโอเคไหมล่ะ
แต่ อันนี้อร่อยสุดเลย
อร่อย
โอ้ยอันนี้แข็งไปตายนานแล้วนี่ตายนานแล้ว ท้องปลาทอด เริ่มต้นด้วยท้องปลาทอดก่อนเลย
ไม่อร่อย อร่อย อร่อยไหม
อร่อย
ก็คือว่าสั่งหนึ่งตัวเนี่ยหนึ่งตัวเขาทำมาให้ได้อย่างนี้ แล้ว ส่วนท้องก็ทอดให้แล้วเดี๋ยวจะไม่มีเป็นซูชิด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
หนึ่งตัวเลือกให้เขาทำ
ได้
ว้า หรือ
เป็นไงบ้างครับคุณชาคริต ไม่จะเก๊กหน้าทำไมว่าตบปากแตก
นั่นไงเรียบร้อยคุณจะกิน
ไม่ได้จะเก๊กหน้า
กูจะไอ
เก๊กไม่ไออยู่ ไม่นะ
เอาแดกแดกแดกไป อ่ะผู้หญิงมาอ่ะ
อุ้ยแต่
ไม่ทันแล้วกล้องไม่ทันแล้ว
ต้องจิ้มน้ำอย่าง
เป็นไง
ชอบหนังมันมาก
อันนี้บอก
ใช่หนังอร่อย
เนาะ
อืม
มันกรุบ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 เลยอะ
มึงไม่ต้องพูด เป็นไง
หนังมันเด้ง
เวียงจันทร์เป็นไง แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
แซ่บหลายเอ้า
โอ้เสียใจ
แปลก
โอ้เสียใจดราม่า
นะ
ๆลง
โอ้กูไม่น่าลากคนป่วยมาเลย
อันนี้อะไรอ่ะ
เราไม่บอกว่าป่วย
อันนี้ก็
อันนี้ต้องคนบอก
ไม่นี่ลองชิม
วาซาบิดอง
มันเหมือนปลาลวกปะ
ใช่ไหมวาซาบิดอง
ใช่ใช่แต่มันมีกลิ่นกระเทียมด้วย
อืม
เล่นเค็มๆ
เอา แบบ original ก่อนโอ้ยมีอิคุระด้วย
พี่ชอบหนังมันอ่ะ
นี่
เออ
หนังมันดึบดึบ
เรียกว่าอะไรนะ
หนูว่า
แพะ
ปลาแพ้ขาวขาวปลาแพ้หนวดขาว
แพะหนวดขาว
หนูว่าเกล็ดมันต้องหนามาก
มันมีกลิ่นส้ม
มันอยู่ใกล้ส้ม
อ๋ออยู่ใกล้ส้ม <laughs> ตกใจ เราคิดว่าจมูกเทพอ๋อมันอยู่ใกล้ส้ม
นี่ไง นี่ไงพ่อถามว่าปลาอะไรปลาแพ้แล้วมันมีอย่างงี้
นี่ไง
ปลาแพ้หนวดขาว
อ๋อ
อ่า
กินได้ไหมตรงเนี้ย
ได้เอาดิโชว์เลย
เห็นไหม
อืม
หนังเขาหนา
ใช่
เกล็ดเขาแข็ง
แต่เขาใช้วิธีการน้ำร้อนราดก่อน
ราดใช่ไหม
ราดผ่านกระดาษหรือผ้าเนี่ยสักอย่างใช่
อ๋อเหรอ เอ้ยแต่ดี
อืม
มันเด้งกรึบกรึบ
แล้วเสร็จปั๊บเราค่อยมาลนไฟ burn ไฟนิดนึงแล้วเอาเข้าตู้เย็นอีกทีนึง
ฮะ
ใช่เขาลนไฟก่อนแล้วเอาเข้าตู้เย็นอีกทีนึง
อืม
แล้วเนื้อมันสดนะเด้ง
มันเขาทำแบบเนี้ยเพิ่ม layer หนังขึ้นมา กินไม่เหมือนตอนดิบเลย
อืมดูดิ
อร่อย
แต่ชอบความปลาดิบนะนี่ปลาดิบไทยจริงๆใช่ไหมเนี่ย
ไม่เหมือนปลาดิบ
ไฮโซว่ะปลาดิบไทย
ใส่เนาะ
อุ้ยอิคุระไหลโอ้โห
กิน
หรือว่า
ไปเลย
คิดว่าเขาทำให้มันได้กลิ่นส้มหรือเปล่าเพราะตัวนี้มันบาง
แต่มันได้กลิ่นนะ
หนูว่าอันนี้เขาทำให้
มีดเขาหั่นส้มแล้วเอามาแลบ
ใช่
อันนี้จิ้มแค่นี้ได้ปะ
อย่าลืมกินใช้เท้าอย่าลืมกินใช้เท้าด้วย
อะไรนะ
ได้
อันนี้ใส่นี่เลยปะ
ฆ่าพยาธิ
อันนี้ใส่นี่เลย
อืม
เอาต้องจำนี่เป็นปะมาจำ
ได้หมด
อะไรนะจ้ำ
ต้องจำ
ดำ
อ่ะจ้ำอ่ะจ้ำดูที่จ้ำ
จำนี่จำนี่
อันนี้พันตึ
อ่ะจ้ำจ้ำ
ครั้งแรกครั้งแรก
ครั้งแรก
อยู่ลาวอยู่ลาวบ่มีทะเล
ครั้งแรกก็จะเจ็บๆหน่อย
เจ็บไหมครั้งแรกเจ็บไหม
ครั้งแรกเจ็บไหม
มันจะแซ่บพะแหละ
คนนี้เหรอ
เจ็บ
อืมแซ่บบ่
บ้านแตกก็วันนี้กูว่า
อืม
เป็นอย่าง
มันไม่แต่ว่า มันไม่อันนี้
อะไรอันนี้
แล้วเอออย่างวะ
ต้ม
เกี้ยงนี่นะเออเออส้ม
ส้มส้มส้ม บักเกี้ยง
เปรี้ยวๆเออบักเกี้ยง
นะ
บัก
พอนสึจิ้มพอนสึจิ้มพอนสึโด
ก็จะมีคอนเสิร์ตให้ด้วย
ซูชิเรามาแล้วซูชิเรามาแล้วพอนสึ
อืม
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 เนาะเออเนาะได้กินบักเกี้ยง
ปั๊บกินไปเลย
น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่แล้วก็ปลา
ปลาแพ้ ปลาแพ้หนวดขาว
ปลาแพะหนวดขาว จำไว้นะนักเรียนปลาแพะหนวดขาว กินกับซีฟู้ด
ซีฟู้ดแซ่บนะ
ซีฟู้ดแซ่บแต่ไม่ได้เผ็ดจ๋าอะไรขนาดนั้นมีอม
ไม่เนี่ยคืออร่อยแล้วกินอย่างบ้านเราป่าเถื่อน
<laughs> บ้านเราคือป่าเถื่อนใช่ไหม
ป่าเถื่อน
บ้านเรานะไม่ใช่บ้านคนไทยนะบ้านของพวกเรา
เออ บ้านกูเนี่ยป่าเถื่อน
บ้านกู <laughs> อร่อยปากลำบากตูด
อืมอันเนี้ยอร่อยแล้ว
อันนี้โอเคมีอมหวานหวาน เค็มๆตัดนิดนึง
แซ่บแซ่บนะแซ่บแซ่บแล้วอ้าวมากเลยอยากจีบได้ไหมไม่จะคีบอยากให้เห็นสีข้าวอ่ะฉัน
ผู้หญิงลุยผู้หญิงลุย
ภูมิใจนำเหนอ
เข้าไทยบ่
บอ
สีข้าวเป็นสีน้ำตาล
ชอบมากไม่จิ้มนะ
ไม่ต้องจิ้มครับ
อืม
แซ่บเลยแมันบ่
อืม อืม
เอามึงอะไรอ่ะฮือฮือฮือนั่นแหละบรรยายไม่ถูก
หอมเลยพูดเธอต้องกิน
อ่ะเอาเป้าก่อนสะใภ้เวียงจันทร์ก่อนมา นั่นมันดอกอุ้ยดอก
อืม
แล้วอยู่ด้านหลังอยู่ด้านหน้าดอกพอดีเลย เป็นจังไหน
หอมเนาะ
อืม
อืม
กินซอสอยู่ข้าว
อืม
เนาะ
อืม อืม
มาอันนี้ก็ทำเป็นอะไรนะหนวดขาว
ตูเชะ
<laughs> ทำเป็นซูชินี่
ตัวเดียวกันกับบนนี้แหละ เขาแบ่งทำให้
ข้าวหอมแล้วข้าวมีรสชาติ
ฉันชอบข้าวแบบเนี้ยข้าวสีเหลืองๆเนี่ย
แล้วข้าวเป็นเม็ดๆแบบเต็งๆเลยเนาะ
อืมอืมอืม ดี
ไม่ต้องจิ้มโชยุแล้ว
ใช่ไม่จิ้ม
กินได้เลยจบเลย เลิศอ่ะมาน้องชายลุย
โอ้ย
ไป
เสียงกูไม่มี
<laughs> น้องชายกินเลยไม่ต้องพูดก็ได้เอากูอยากเห็นสีหน้า
ไม่กิน
<laughs> ไม่ต้องจิ้ม
อร่อย
บอกไม่ต้องพูด แค่นั้นแหละจบ <laughs> เราจะมาเป็น combination ระหว่างนี่ปลาหนวดขาว
เอ้ยปลาแพะหนวดขาว
แพ้หนวดขาว
มันน้อยใจแล้วเนี่ย
แดงมันจะหมดตัวแล้วกูยังเรียกไม่ถูกเลย
เออ
ใส่กับซูชิที่เชฟเขาทำมาให้
เหลือตะก้างนะจำชื่อกูไม่ได้แล้วที
อ้วน ดีมาก กลิ่นส้ม มันออกมาหอมแล้วเข้ากับความเค็ม
อ๋อ เขาสไลด์ผิวส้มใส่ไปใช่ไหม
ใช่
เออเขาเข้าใจคิดนะ
ดี
มักสีเหลือง
อ่ะทะเลาะกันเรื่องเหล้าบ๊วยแล้ว หลังจากกินปลาดิบไปเยอะต่อไปก็เป็นเหล้าบ๊วยเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ต้องเข้า รายการนี้18บวกนะฮะออนคุก
ไม่ได้รู้สึกว่ามันคือบวยอย่างเดียวอะ
มันมีอะไรบ้างถ้าแก่แล้ว
น้ำได้กลิ่นลูกพีช
ไม่แน่บ๊วยกับพีชของต่างประเทศอาจจะเป็นผลไม้ชนิดเดียวกันก็ได้เปล่า ความเปรี้ยวป่ะแตกต่างที่ความเปรี้ยวป่ะ
กลิ่นเลย
กลิ่นเลยเหรอ
กลิ่น
อันนี้เป็นคาบาเล่
ธัญพืช
ช่วงเสวนาแอลกอฮอล์อ่ะมึงคุยกัน
ออกมันอุ้ยหวานจัง
จำพี่จำชื่อ เอาเขาใส่น้ำตาล แต่พี่ว่ากลิ่น
จำไม่ได้เหรอที่บ้านกูก็ดองก็ต้องใส่น้ำตาล
เขาใส่น้ำตาล แต่กลิ่นนะ กลิ่นมาก่อนเลยอะ
อืม
คือยังไม่ทันกินแบบอู้กลิ่นหอม
อืม
แต่ว่ามันไม่ได้หอมบ๊วยไง
จริงๆพวกมึงยึดช่องกูก็เลยนะนั่งจะคุยกันไหน
มีนิสัย
ไม่รู้รสอ่ะ เอาอีกมาสี่แก้วไม่รู้รส
สี่แก้ว
ยกไข่ได้ไหม
ใครว่าแน่กว่าสายเลี้ยวก็เมียกูนี่แหละ คุยเรื่องเล่ากันซะแล้วมาร้านอาหารญี่ปุ่นสบายใจ
เอาเทสอีกเทสอีก
เดี๋ยวโต๊ะไหนเขาจะกินแล้วก็เดินไป สองสามหัวได้หม้อนึง
สองสามหัวเขามีก้างด้วยนะเอาป่ะ
ก็เอามาทั้งตัวเขาไม่เอากลับบ้าน
เผื่อไปทอดไง
เราก็เก็บกลับไปต้มยำได้หม้อนึง
ที่หัวร้อนนี่คืออะไร
ได้
ได้ <laughs> อันนี้900เองนะตัวเนี้ย ทั้งตัวนะจ๊ะ
ไม่ต้องบอกเขาว่าไม่ใช่แค่นี้นี่ด้วยนี่จานนี้ที่หมดไปด้วย
เออใช่ได้ซูชิด้วยได้ซูชิด้วย
ได้ซูชิด้วยแล้วก็ได้ทอดด้วย
ทอดไปไหนทอดอยู่ไหน
เหลือชิ้นเดียว
อ่ะยังให้เห็นยังให้เห็นทุกคนยังเห็นได้อยู่
เนี่ยตัวหนึ่งอะได้สามอย่างหนึ่งสองสาม
นี่
อันนี้ท้องปลา
2 3 มิโซะ
เออ
เอาเข้าไปไล่กินเลยค่ะตัวเปรี้ยว
อร่อยนะมิโซะซุป
อืม
มิโซะดีมาก
อันนี้เราบวยที่ไหนวะ
ไม่ใช่มิโซะเว้ย
ไอสัตว์เอ้ยผิดแก้ว โบบะ
โอบะ
เนี่ยช่องมันจะรันตรงนี้
ไม่ต้องพูด วันนี้เราสรุปปลาอะไรนะฮะ
อ่ะถุงถัง ปลาแพะหนวดขาว
ปลาแพะหนวดขาว
โอ้ยกูละเหนื่อย
แล้วก็อันนี้เซต650 บาท
อันนี้ปลารวม
ปลารวมปลาดิบไทยรวมไปเจอกันคลิปหน้า
โอมากาเสะทำอะไรวะ
อืม
อย่าลืม
ถ้าคนมากินโอมากาเสะ
กินยะ
ส่วนตัวใช่
อย่าลืม
แต่ไม่เป็นส่วนตัว
ไปเจอกัน ดื่มไหมครับ
เขาไปซุปแป้งทอดอ่ะ
อ่าใช่
อ่ะลองกินดูสิดิบๆอ่ะ
ถามว่าดอกไม้กินได้ไหมกินได้
ได้ ทั้งจานกินได้หมด
แต่ว่ามัน
กินได้แต่เขาไม่กินกัน
คือกันปะวะ
อืม
ตัวพอดีคนตัว
จริง เออ
เนี่ยแซ่บหลาย
แซ่บป่ะ
มันขมขม
เออ
มันขมไป
นั่นแหละเขาเลยไม่กินไง แต่กินได้นะแต่กินได้
จ้า